สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปกินกิ่งแก้วซีฟู้ดนะคะ อาหารสดมากวันนี้ เมื่อกี้เราเอาหมึกกระดองมาย่างนะคะ ก็สดมาก หอยคราง ตัวใหญ่ๆก็สดมาก อันนี้เป็นบ่อกุ้งนะคะ ตักกุ้งตัวสดๆใหญ่ๆอย่างที่เราเอาไปย่างเมื่อกี้เลยค่ะ อันนี้เป็นปูทะเลสดๆเลยน้องยังดิ้นอยู่เลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นพวกปูม้านึ่งด้วยนะคะ แต่เราว่าปูม้านึ่งไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ แล้วก็หอยแครงอันนี้ลวกไว้ให้เรียบร้อย สามารถเอามาทานได้เลยขนมจีนอร่อยค่ะ ขนมจีนปลากาย เราว่ารสชาติอาหารเขาโอเคทุกอย่างเลยค่ะที่ไปทานวันนี้ แล้วก็ไก่ทอดก็กรอบมากรสชาติดี ส่วนกุ้งอบวุ้นเส้นเราไม่ได้ชิมนะคะ ส้มตำผ่าน แล้วก็จะมีเป็นผงกะหรี่กุ้งอร่อยนะคะ ผ่านเลย อันนี้หอยอาหารทะเลสดๆอะค่ะ หอยหวานอะไรประมาณนี้ มีหอยนางรมด้วยนะคะ เป็นกระปุกตัวใหญ่มากๆ แมงดาทะเล อันนี้จะเป็นกุ้งที่ไม่ต้องไปน็อกเองอะค่ะ ปูม้าสดๆก็มีนะคะ พวกหอยหลอด หมึกกระดองตัวใหญ่มาก อันนี้เป็นหมึกไข่ มีไข่บ้างบางตัว น้ำอัดลมก็สามารถยกไปเป็นขวดๆได้เลยนะคะที่โต๊ะ นี่เป็นพวกของหวาน ขนมเค้กเขาก็โอเคนะคะ รสชาติถือว่าใช้ได้เลย โซนของหวานก็มีครบครันค่ะ กะทิรสช่องอร่อยมาก สลงสลัดก็มีให้ค่ะเล็กๆน้อยๆ น้ำดื่ม ผลไม้ก็แตงโมหวาน ลำไยหวาน ฝรั่งดี กล้วยก็หอมมากค่ะ แล้วก็จะเป็นที่คีบนะคะ ก็จะมีโซนไอติมค่ะ ขอบคุณนะคะ